นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับของกรุงเทพปากเซนะครับ วันนี้ก็ได้มาจัดเสริมที่บขสสุรินทร์นะครับ เป็นรถ สามสิบสอง ที่นั่งนะครับ มาตรฐานมหนึ่งพอพานนะครับของรถบขสนะครับ กรุงเทพปากเซนะครับผม นานๆทีถึงจะเข้ามาวิ่งที่บขสสุรินทร์นะครับผมอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับของกรุงเทพปากเซนะครับผม อ่ากรุงเทพปากเซนะครับผมอ่ะ ก็เป็นรถสามสิบสองที่นั่ง วันนี้ได้มาวิ่งที่บขสสุรินทร์นะครับผม เที่ยวนี้ออก เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ ถ้าออกจากต้นทางหมอชิดก็จะมีเที่ยว หนึ่งทุ่มกับ สองทุ่มนะครับ แต่ถ้าออกที่ปากเซก็จะไม่เกินบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ เท่าที่สอบถามข้อมูลมาประมาณนี้ครับ กรุงเทพปากเซ รถด่วนบขสนะครับผม ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม หรือโครงการคนละครึ่งนะครับ ผมก็สามารถนำมาใช้ได้กับรถบขสได้เลยนะครับผม อ่า โครงการคนละครึ่งนะครับ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผมก็สามารถทำมาใช้ได้นะครับ อันนี้รถกรุงเทพปากเซก็ได้เข้ามาวิ่งที่บขสสุรินทร์นะครับ เป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับ กรุงเทพปากเซนะครับผม อันนี้ออกที่หมอวันที่ออกที่กรุงเทพนะครับ ผมรอบ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับผม เจ็ดโมงสี่สิบห้า ที่บขสสุรินทร์ ไปดูตัวรถนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เช้าๆที่บขสสุรินทร์นะครับ กับรถกรุงเทพปากเซนะครับผม ใครที่เข้ามานะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นแอดด้วยนะครับ